คนไหน
โมเน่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 
ขึ้นเลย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 
ดูหลังด้วย น่าจริง
ขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้านเลย
แค่มันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นบ้านเลย
เพชรระวัง จะบีตบหลังมึงนะเพชร มึงระวังดราก้อนแดงตบหลังมึงนะ
พี่พี่เพชรอ่ะพันห้าอ่ะพี่เพชร เฮ้ยพี่เพชรเหรอวะ
ผมมีหนึ่งหมื่นอ่ะ
โอ้ค่ะ
ขึ้นไปค้าง
ไปค้าง
ได้ป่ะ
โอเคครับ
ขึ้นมาดิพันห้า
ซองแม่งอยู่นอกลูกข้างล่างอ่ะเห็นไหม
บอกเลยบอกเลยสุดเลย สุดเลยสุดเลย
พี่พี่พี่ไอ้พวกข้างบนอ่ะพี่มันหนึ่งหน่อยฮัลโหล พี่มันหนึ่งหน่อย พี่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 มันหนึ่งหน่อยไอ้พวกข้างบนอ่ะพี่มาหน่อย ฮัลโหล
พันห้าจะออกไหมว่า โอ้ยเพื่อนโดนเอ้ย
น่าจะเอาไปแลกกับเอสหรือเปล่า
แลกกับแอดหรือว่าเอาข้อความ
แลกกับแอด
ไปดูได้
ได้กับแอด ใช้ไม่ได้นะกดใช้ก็หายนะ
เอาเหี้ยเวลาจะหมด น่าจะแลกกับเอสนะผมดูก่อนนะครับ
แล้วไปเช็คดิ
โอเคครับพอแล้วพอแล้ว
มันไม่โนเนียวอ่ะ
เออ
เฮ้ยครึ่งชั่วโมงแล้วกูนั่งเล่นอยู่
พี่เพชรอย่าเรียก อาร์ จี บี มานะผมขอร้องนะแดงก็ได้อย่าเรียกมา ผมรู้นะ พี่พี่จะเรียกใครมาผมรู้นะ ผมรู้นะพี่เพชรอย่า อย่าเลย พี่เพชรเชื่อผมพี่เพชรเอาพันห้าตบขอบก็แตกแล้วก็เหลือผมแค่คนเดียวเลยกดอะไรวะ
เฮ้ยระวัง ตรงขึ้นหินไม่ได้ แต่
เฮ้ยมานะขึ้นเอาเลยเอาเลยเอาเลย บุกบุกตรงนี้ตรงนี้
มองเราไม่มือแล้วยิงรีบอย่ารีบยิง
เร็วเร็วเร็ว
ไป
หน้าสะบัดไปเด้ มันแตกมันแตกเอาเลย